ขอบคุณสปอนเซอร์เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในตอนนี้ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่ง chelsea ครับ เรามาดูข่าว chelsea วันนี้กันดีกว่านะผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ chelsea วันนี้ จูเวนตุสนำเสนอแข้งตัวเก่งแถมเงินสดให้กับ chelsea แลกตัวจอร์จินโญ่ โดยทางจูเวนตุสสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีเกาโชสตราตรีนะฮะนำเสนอนักเตะตัวเก่งของทีมให้กับ chelsea โดยพร้อมจะแถมเงินสดจำนวนหนึ่งเพื่อแลกตัวกับการได้ตัวจอร์จินโญ่คนนี้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีรายงานข่าวมาว่า chelsea ได้นำข้อเสนอนะฮะจูเวนตุสด้วยการยื่นนักเตะอย่างมิราเลม เปรยานิสและผมมาให้กับพวกเขาพิจารณาสำหรับข้อตกลงนักเตะบวกเงินสดเพื่อแลกกับการเซ็นสัญญาจอร์จินโญ่คนนี้ไปร่วมทัพทั้งนี้ทีมแชมป์จากอิตาลีกำลังมองหาลู่ทางในการทำข้อตกลงแบบแลกตัวนักเตะในช่วงตลาดซื้อขายที่กำลังจะเปิดขึ้นอีกครั้งท่ามกลางกระแส ผลกระทบนะฮะทางการเงินอันเนื่องมาจากโควิด -19 นั่นเอง โดยคาดกันว่าหลายๆทีมในยุโรปนะครับผมจะเดินตามรอยอันเนื่องมาจากความสามารถในการจ่ายค่าตัวที่น้อยลงหนึ่งนักเตะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้มีแนวโน้มให้กับย้ายทีมแน่ๆนะฮะคือดาวเตะทีมชาติบอสเนียอย่างเปยานิสของจูเวนตุสนั่นเองโดยแม้ว่าจะเป็นนักเตะที่ในทีมชุดแรกแต่เชื่อกันว่าแข้งวัย 30 ปีรายนี้พร้อมจะย้ายออกจากถิ่นอาริอันสเตเดียมเพื่อจะไปหาความท้าทายใหม่ๆแล้ว โดยก่อนหน้านี้เปยานิสนะผมมีข่าวมาว่าเตรียมจะถูกใช้เป็นส่วนหนึ่งในข้อตกลงที่จะนำพอล ป็อกบ้าคนนี้กลับมาค้าแข้งในอิตาลีอีกครั้งและจะเป็นดีลการแลกตัวนักเตะนอกจากนี้ยังมีบาร์เซโลนาที่ยังเป็นอีกทีมที่เข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยเพราะเชื่อกันว่าเปยานิสคนนี้ ได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับการย้ายไปถิ่นคัมป์นูแล้วแต่ทางจูเว่ยังไม่สามารถตกลงใจเรื่องนักเตะที่พวกเขาต้องการจะแลกตัวกับทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาได้เพราะพวกเขาต้องการกองกลางอย่างอาจูหรือไม่ก็เซนเตอร์แบ็กอย่างชองแคตูดิโบ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนมาว่าเจ้าบุญทุ่มจะสามารถหรือว่าอนุญาตให้พวกเขาย้ายทีมได้หรือไม่ โดยทางจูเว่ยังอยากจะเซ็นสัญญากับกองกลางอีกคนที่เข้ามาแทนปาจินิสคนนี้นะฮะ ส่งผลให้พวกเขาอาจจะต้องมองไปที่อื่นต่อไปและจากรายงานของจานลูก้า ดิมาซิโอนะฮะแห่งสกายสปอร์ตอิตาเลียนนะผม กองกลางของ chelsea อย่างจอร์จินโญ่นั้นเลยกลายเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้สำหรับการแลกตัวกับปายานิสคนนี้ทั้งนี้ยักษ์ใหญ่แห่งเกาโชสลาตรีให้ความสนใจในมิดฟิลด์รายนี้มานานแล้วนะฮะตั้งแต่สมัยอยู่กับนาโปลีและกุนซือปัจจุบันอย่างมาริซิโอซารีก็เป็นแฟนตัวยงของแข้งชาติเดียวกันรายนี้อีกต่างหาก โดยจอร์จินโญ่คือการเซ็นสัญญารายแรกของซารีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์และทั้งสองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแม้ดาวเตะทีมชาติอิตาลีคนนี้ได้มีโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดในฤดูกาลนี้แต่ความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเปยานิสคนนี้นะฮะของทัพสิงห์คราม chelsea ก็เป็นสิ่งที่น่าดึงดูดใจไม่น้อยเช่นกัน อีกทางเรื่องนะผมสำหรับทางเปยานิสก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมงแม้ว่าจูเวนตุสจะไม่ค่อยปลื้มกับไอเดียของการแลกตัวกับเรนโดปาเรสเดสก็ตามนะฮะ เป็นว่างานนี้ปาเยลิสคนนี้นะผมที่มีข่าวมาตอนนี้นะผมรู้สึกว่าจะมาแรงแซงทางโค้งซะหน่อยนะฮะเพราะว่าเป็นดีลแลกตัวนั่นเองต้องรอดูกันต่อไปว่าดีลนี้จะสำเร็จรุ่ล่วงด้วยดีไหมต้องรอลุ้นกันต่อไปครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ใครดีใครได้ผีแดงเปิดศึกสิงห์บลูแย่งตัวเคียวซ่าเข้ามาเสริมแนวรุก โดยทาง Manchester United เปิดศึกกับ chelsea ในการแย่งตัวเฟเดริโกเคียซ่าแนวรุกตัวเก่งของฟิออเรนติน่าแห่งเวทีเกาโชสลาตรีนะฮะในวัย 22 ปี โดยแข้งทีมชาติอิตาลีเหลือสัญญา 2 ปีกับทีมม่วงมหากาฬและทางบรากาเซต้าเดโรสปอร์ตสื่อดังแดนมักกะโรนีก็เผยมาว่ามีโอกาสที่นักเตะจะเลือกย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้ สำหรับเคียซ่าคนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่เนื้อหอมเป็นอย่างมากเลยนะเพราะช่วงที่ผ่านมาจูเวนตุสยักษ์ใหญ่ร่วมลีกพยายามเจรจาดึงแนวรุกรายนี้ไปร่วมทีมแต่ทางฟิออเรนติน่าปฏิเสธมาโดยตลอดรวมไปถึงอินเตอร์มิลานที่สนใจด้วยเช่นกันกระนั้นนะผมด้วยการที่นักเตะเหลือสัญญาอยู่ 2 ปีและการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ไม่มีท่าทีว่าจะสำเร็จส่งผลให้หลายสโมสรกำลังจับตามองและสื่อจากอิตาลีก็เผยมาว่าผีแดงและก็สิงห์สงคราม chelsea แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนั้น ก็พร้อมจะเดินหน้าในเรื่องนี้อย่างจริงจังอีกด้วยแล้วผมเป็นว่างานนี้นะฮะต้องรอดูกันต่อไปว่าซอแวลจะได้ย้ายทีมไหมนะครับผมของทาง chelsea นะฮะต้องรอลุ้นกันต่อไปงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ปลายทางแข้งเท้าช่างทองชายผู้ไม่เคยถูกมองว่าเป็นตำนานเชสฟาบิกัส โดยหากจะให้นึกถึงกองกลางระดับโลกนะผมของ chelsea ชื่อแรกที่หลายคนคงนึกถึงคงจะเป็นเหล่าซูเปอร์สตาร์ในยุครุ่งเรืองของแต่สมัยก่อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอมานูเอล เปอร์ติส แฟรงค์ แรมพาร์ด มิชาเอล บันบรัก โครส มาเกเลเล่ เดโก มิชาเอล เอเซียน หรือแม้แต่เอ็นโกโลกองเต้ก็ล้วนแต่เป็นกองกลางฝีเท้าดีที่แวะเวียนเข้ามาสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกับสิงห์สงคราม chelsea ในสงครามแต่ละยุคแต่ละสมัยตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่มีอีกอยู่อีกหนึ่งรายนะผมที่หลายคนอาจจะมองข้ามหรือลืมชื่อของกองกลางรายนี้ไปแล้วนะฮะแม้ว่าเวลาเพิ่งจะผ่านไปไม่นานนั่นก็คือเชสฟาบิกัสอดีตกองกลางของบาร์เซโลนาและก็อาร์เซนอลที่เข้ามาอยู่ร่วมชายคาแซมฟอร์ดบริดจ์ตั้งแต่ปี 2014 และเพิ่งจะย้ายออกจากทีมไปเมื่อปี 2019 ที่ผ่านมา โดยฟาบิกัสคนนี้ เริ่มเล่นฟุตบอลในศูนย์ฝึกระดับพระการอย่างรามาเซียจนกระทั่งถูกอาร์เซนแวงเกอร์ดึงตัวไปร่วมทีมกับปืนใหญ่ตั้งแต่อายุเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้นแม้ในปีแรกของเจ้าตัวอยู่ในทีมชุดแชมป์ไร้พ่ายเมื่อฤดูกาล 2003 ถึง 2004 แต่เจ้าตัวไม่ได้รับโอกาสการลงสนามสักเท่าไหร่นักจึงทำให้เขาชวดเหรียญรางวัลในปีนั้นไปแต่แล้วซีซั่นถัดมาพลพรรคปืนใหญ่ก็ประสบปัญหากองกลางตัวหลักบาดเจ็บนั่นจึงเป็นโอกาสทำให้ดาวรุ่งคนนี้วัย 17 ปีได้โอกาสลงมาฉายแสงจนกลายเป็นตัวหลักและก็กัปตันทีมอาร์เซนอลในท้ายที่สุดนั่นเอง กระทั่งในปี 2011 นะผมทัพเจ้าบุญทุ่มในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะฮะได้ทำการทุ่มเงินกว่า 30 ล้านปอนด์ดึงตัวจอมทัพเดอะกันเนอร์คนนี้กลับสู่บ้านเกิดอีกครั้ง ซึ่งเขาใช้เวลา 3 ปีในถิ่นคัมป์นูก่อนจะย้ายกลับมาเล่นที่ลอนดอนอีกครั้งในปี 2014 แต่คราวนี้กลับเป็น chelsea นะผมสโมสรคู่ปรับร่วมเมืองของอาร์เซนอลและเหตุนั่นเองที่ทำให้เขาถูกแฟนๆปืนใหญ่จดจำในฐานะที่เป็นจอมทรยศอีกคนหนึ่งไปโดยปริยาย ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นั้นเจ้าตัวได้กลับมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางตามที่ถนัดอีกครั้ง หลังจากเคยแม้กระทั่งนะฮะต้องไปยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าแบบ false nine กับบาร์เซโลน่ามาแล้ว การที่ได้กลับมายืนในตำแหน่งที่คุ้นเคยนั่นเองทำให้เขาจุดเด่นอย่างเชส ฟาเบรกัสคนนี้ อย่างการจ่ายบอลที่แม่นยำเหมือนจับวาง ถูกนำออกมาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่กันอีกครั้ง ปีแรกกับสิงห์บลูนะครับเจ้าตัวคว้าแชมป์ลีกได้ทันที พร้อมกับเป็นเจ้าของรางวัลแอสซิสต์มากที่สุดในฤดูกาลนั้นถึง 18 ครั้ง ซึ่งถ้าหากนับรวมทุกรายการนะผมเขาทำแอสซิสต์ไปแล้วกว่า 24 ครั้งกันเลยทีเดียว แม้ซีซั่นต่อมา chelsea จะล้มเหลว พร้อมกับการถูกปลดเป็นหนที่ 2 ของนายใหญ่โชเซ่ มูรินโญ่นะฮะ แต่ผลงานของเพลย์เมเกอร์รายนี้นะฮะก็ยังคงอยู่ในระดับมาตรฐานที่ 6 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์ในปี 2015 ถึง 2016 ที่ผ่านมา หลังจากผิดหวังในฤดูกาลดังกล่าวสิงห์ไฮโซคนนี้ก็กลับมาพร้อมกับกุนซือคนใหม่อย่างอันโตนิโอคอนเต้พร้อมกับความหวังของแฟนๆที่คาดหวังให้กับอดีตกุนซือจูเวนตุสและก็ทีมชาติอิตาลีพาทีมกลับมาทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง แต่หารู้ไหมว่าสำหรับเฟบรากัสคนนี้นี่คือจุดเริ่มต้นของขาลงในอาชีพการค้าแข้งของเขาอย่างเป็นทางการ ช่วงต้นซีซั่นหลังจากลองผิดลองถูกมาสักพักหนึ่งนะครับผมนายใหญ่ชาวอิตาเลียนนั้นจัดการปรับแผนการเล่นมาใช้แบบที่ตนถนัดและก็ทำมาตลอดในเกาโชสลาโตรีนั่นก็คือการใช้เซนเตอร์แบ็ก3คนและให้วิงแบ็กเป็นตัวขับเคลื่อนเกมจากริมเส้น ซึ่งบทบาทของกองกลางที่เขาเลือกใช้จะเน้นเกมรับและเป็นตัวหลักทั้งนั้น ก็ได้แก่เนมันยามาติสและก็เอ็นโกโรกองเต้ที่เพิ่งได้ตัวมาใหม่ๆจึงเป็นทางเลือกอันดับต้นๆของคอนเต้อยู่เสมอ แล้วเชสล่ะแน่นอนว่าบ่อยครั้งที่เขาจำใจต้องนั่งรอโอกาสอยู่บนม้านั่งสำรองข้างสนาม แม้ในซีซั่นนั้นเขาจะยังได้รับโอกาสลงสนามแทบทุกนัด แต่หากดูจากสถิติเจ้าตัวได้ลงสนามเป็นตัวจริงเพียงแค่ 14 ถึงทั้งหมด 38 เกมในลีกเท่านั้น นั่นคือเกินกว่าครึ่งในฤดูกาลที่จอมแอสซิสต์คนนี้นะฮะต้องนั่งรอคอยโอกาสอย่างอดทนอยู่บนเก้าอี้สำรอง แต่ถึงกระนั้นเฟบรากัสคนนี้ยังคงทำผลงานได้อย่างคงเส้นคงวาด้วยการซัดไปทั้งหมด 7 ประตูกับอีก 15 แอสซิสต์ช่วยให้ทีมกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จกันอีกครั้ง ในปีที่ 2 ของคอนเต้แม้ว่าเชสจะได้รับโอกาสมากยิ่งขึ้น แต่ดูเหมือนว่าฤดูกาลนี้ฟอร์มของเขา ค่อนข้างจะ drop ไปพอสมควร และนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทัพสิงห์สงคราม chelsea จบซีซั่นในอันดับที่ 5 และพลาดตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่สำคัญคือนั่นเป็นจุดจบของเส้นทางระหว่าง chelsea กับอันโตนิโอคอนเต้รวมถึงอนาคตในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ของชายที่ชื่อว่าเชส ฟาเบรกัส นั่นก็เป็นเพราะฤดูกาล 2018-19 2019 สิงห์บลูยังคงเลือกใช้บริการผู้จัดการทีมชาวอิตาลีอย่างมาริซิโอ ซารีที่แม้จะปรับแผนการเล่นมาใช้ระบบ 4-3-3 แต่การมาของมาเตโอ โควาซิสและก็จอร์จินโญ่โดยเฉพาะรายหลังนั้นที่ไม่เพียงส่งผลต่อโอกาสการลงสนามของฟาบิกัสคนนี้แต่ยังส่งผลให้สตาร์ทีมอย่างเอ็นโกโล กองเต้ต้องระเหตุระหายไปเล่นตำแหน่งอื่นอีกด้วย โดยตลอดครึ่งซีซั่นแรกเชสได้ลงสนามเป็นตัวจริงเพียงแค่1เกมถ้วน และนั่นทำให้ในวันที่ 11 มกราคม ปี 2019 เจ้าพ่อเท้าช่างทองของทีมตัดสินใจเก็บกระเป๋าอำลาทีมไปอย่างเป็นทางการพร้อมปิดตำนานด้วยการทำสถิติเป็นผู้ชายทำแอสซิสต์มากที่สุดตลอดกาลไปอันดับ 2 ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นรองเพียงแค่ไบรอัน กิกส์รายเดียวเท่านั้น จนถึงปัจจุบันนี้ 1 ปีครึ่งบนเส้นทางลีกสูงสุดของฝรั่งเศสกับทางโมนาโกนะฮะเฟสบอลแกสคนนี้ในวัย 33 ปีซึ่งคงต้องบอกว่าเป็นช่วงสุดท้ายในชีวิตการค้าแข้งของเขาแล้ว รวมถึงฟอร์มการเล่นที่ดูเหมือนจะห่างไกลจากจุดสูงสุดที่ครั้งหนึ่งเคยถูกยกให้เป็นจอมแอสซิสต์คนหนึ่งในวงการลูกหนังฟุตบอลแต่นั่นก็เป็นเพียงเรื่องธรรมดาปกติอยู่แล้วสำหรับธรรมดาอาชีพที่ทุกคนทราบกันดีว่ามันมีความไม่แน่นอนทุกอยู่ทุกหนทุกแห่งแถมบนเส้นทางสายนี้การที่คุณฝีเท้าดีไม่ได้การันตีว่าชีวิตคุณจะจบแบบ happy ending หรือถูกยกให้เป็นตำนานเสมอไปซึ่งนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่หมายว่าเชส ผู้มีดีกรีได้ผมเป็นถึงแชมป์ฟุตบอลโลกและเคยกวาดรางวัลในระดับสโมสรมามากมายต้องประสบพบเจอไม่ว่าต่างแข่งกับอีกหลายคนนะฮะที่ปิดฉากชีวิตการค้าแข้งท่ามกลางความเงียบงันตามวัฏจักรของโลกฟุตบอลโดยไม่มีคำว่าตำนานสโมสรต่อท้ายชื่อเขานั่นเองครับนี่นะครับผมก็เป็นการพูดถึง เชส ฟาบิกัสคนนี้ก็จะกลายเป็นตำนานเท้าช่างทองไปแล้วนะฮะอีกไม่นานนี้นะครับผมเพราะว่าพี่แกก็อายุ33ปีแล้วดูแล้วน่าจะแขวนสตั๊ดไปกับทางโมนาโกไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าเป็นตำนานเท้าช่างทองอีกคนหนึ่งนะฮะที่ดูแล้วนะผมก็เป็นที่น่าเสียดายเสียใจแล้วก็เสียเวลาของพี่แกจริงๆนะฮะซึ่งพี่แกน่าจะได้ยืนจุดสูงสุดของแกนะครับผมแต่ทุกอย่างก็ต้อง drop ลงมาเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าต่อให้เก่งยังไงแต่ถ้าไม่มีโอกาสในการลงเล่นก็ไม่สามารถสร้างตำนานได้อยู่ดี และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ